คุยเล่าเมาท์ข้ามทวีป
Good morning ค่ะ คุณบอมค่ะ
ครับ Good morning ครับ สวัสดีครับตอนเช้าครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าช่วงนี้เริ่มเข้าหน้า fall แล้วนะฮะก็คืออากาศจะอากาศเย็นนิดหน่อยเริ่มมีฝนครับผม
อ๋อ เริ่มเย็น ค่ะ เอ่อมีฝนด้วยเหรอคะ
ครับเริ่มเริ่มมีบ้างแล้วครับเป็นบางวันครับ
เริ่ม อ๋อค่ะ แล้วอุณหภูมิสักเท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเอ่อ ถ้าเป็น average ของทุกๆวันก็ประมาณที่เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบฟาเรนไฮต์นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
ยี่สิบ ห้าถึงยี่สิบแปดเซลเซียส
อ๋ออุ้ยกำลังอากาศดีมากๆเลย
ใช่ครับก็คือก็คืออุณหภูมินี่ก็ยังไม่แย่ครับแต่คืออาจจะมีฝนบ้างบางวัน
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะ นะคะ แต่ว่ามีฝนก็ คือที่นี่ไม่มีหิมะใช่ไหมคะ
มีครับมีเป็นบางปีครับ
อ๋อ เป็นบางปี
ขึ้นอยู่กับว่าสภาพอากาศของแต่ละปีอย่างเมื่อสองปีแล้วมีหิมะตกหนักครับก็มี
อ๋อ ค่ะ แต่บางปีก็ก็ไม่ถึงกับ
ครับ บางปีก
เป็นหิมะ
็ ก็จะมีประปรายครับแต่ส่วนใหญ่จะมีเกือบทุกปีฮะจะมีจะมีมากมีน้อยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปีครับ
อืม อ๋อ อ๋อค่ะนะคะหลายๆคน
ครับผม
บอกว่าพอร์ตแลนด์เนี่ย คือเขาเปรียบเหมือนกับว่าจะเป็นปอดของ โอเรกอนเลยนะคะค่อนข้างจะเป็นเมืองที่สภาพอากาศบริสุทธิ์มากๆเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องเลยนะคะค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเขามีเอ่อ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ อันนี้เล่าให้ฟังสักนิดดีไหมคะสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเชิงนิเวศที่ว่าเนี้ยเขาเขาเป็นรูปแบบยังไงบ้าง
ได้ครับผมก็คือในใจกลางพอร์ตแลนด์นะฮะก็จะมี
ค่ะ
downtown พอร์ตแลนด์นะฮะ
อืม
ก็คือ เดิมทีเนี่ยภูมิประเทศภูมิประเทศเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปว่าก็คือเป็นเป็นแบบว่าภูมิประเทศแบบภูเขานะฮะเป็นต้นป่าไม้
ค่ะ อืม
แล้วเมืองก็มาสร้างกลาง กลางใจภูเขานะฮะ
อ๋อ
กลางป่ากลางอะไรนะฮะ
<laughs> กลางป่าเลย
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็คือพอณวันเนี้ยเมืองพอร์ตแลนด์เนี่ยเจริญขึ้นเยอะเจริญขึ้นแบบแบบว่ามีตึกมีอะไรขึ้นเยอะนะฮะแต่
ค่ะ
พวก จุดบางจุดเนี่ย ก็ยังมี park ที่เต็มไปด้วยต้นไม้นะฮะ
อืม
ที่เขายังอุดมสมบูรณ์อยู่ในใจกลางเมืองเลย
ค่ะ
คือไม่ได้ตัดทิ้ง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น park เล็กๆและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่
ค่ะ
Forest Park เนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็จะขยับออกมาจากใจกลาง downtown น่าจะประมาณไม่เกินสิบนาทีฮะก็จะเป็น
อืม
เป็นเหมือน เป็นเหมือน Forest Park ที่เราสามารถเข้าไปเดินเข้าไปปีนเขาเข้าไปทำกิจกรรม
โอ้โห ค่ะ
ในเชิงประมาณว่า adventure ได้ฮะ
อืมคือคือคำว่า park ในที่นี้เราก็เข้าใจถ้าเป็นภาษาไทยก็คือสวนสาธารณะอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ park ที่นี่แต่
ค่ะ
park ที่นี่จะแบ่งเป็นสองประเภทนะก็คือ
ค่ะ
หนึ่งเป็นสวนสาธารณะก็มี
ค่ะ
หรือสองเป็นเขาเรียกว่า state park state park คือจะเป็นทางด้านประมาณ อ่า ประจนภัย
อืม
ในใน ในใน park ที่เป็นป่าที่เป็นภูเขาหรือที่เป็นลำธารอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับผม
คือคือเรียกว่าเป็นป่าป่าแท้ๆไม่ใช่จำลองขึ้นมา แล้วก็อยู่กลางเมืองด้วย
เป็นของแท้เลยครับ
เห็นบอกว่าที่ค่ะบอกว่าที่ Forest Park เนี่ยขนาดพื้นที่กว้างใหญ่มาก
ใช่ครับป่าพื้นที่โดยรวมเนี่ยหลายเอเคอร์มากแล้วระยะ
ค่ะ ค่ะ
ทางถ้าสมมติว่า จะพูดทุก park เลยเนี่ยที่มันติดกันเนี่ยฮะใช้ระยะเวลาอ่าระยะทางการเดินเนี่ยประมาณสามสิบเอ็ดไมล์นะฮะ
อืม ค่ะ
สามสิบเอ็ดไมล์นี่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบกิโลนะครับผม
อ๋อโอ้โห
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในตรงนั้นนะฮะจะมีอยู่ประมาณอ่าสิบสิบเกือบสิบ
อืม
park ได้ที่ที่มีชื่อต่างกันไปแต่ก็จะเป็น
อ๋อ อ๋อค่ะ
park ที่ติดติดกันที่สามารถเดินจากหนึ่ง
อ๋อ
park ในหนึ่ง park ได้ครับ
อ๋อค่ะดูในข้อมูลเขาบอกว่าพื้นที่ห้าพันหนึ่งร้อยเอเคอร์อันนี้หมายถึง
ใช่ประมาณ
หลายๆ park ติดติดกันอย่างที่คุณบอมเล่าหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะ Forest
ใช่ครับถูกต้องครับ
Park อย่างเดียว
ก็คือต้องเข้าใจก่อนว่า Forest Park เนี่ยฮะ
ค่ะ
มันเป็นชื่อโดยรวมฮะ แล้วเขาจะแบ่งย่อยชื่อย่อยออกไปอีกหลายๆชื่ออย่างเช่น
อ๋อ อ๋อ
ใน Forest Park อาจจะมี Washington Park มีเอ่อ
อ่า
Pitlock Mansion มีเอ่อ เอ่อ Hoyt Arboretum อะไรเงี้ยก็เขาก็จะมีชื่อย่อยออกไปอีกในแต่ละ
อ๋อค่ะ
park แต่คือ
อ๋อ
Forest Park เนี่ยก็คือเป็นชื่อโดยรวมที่ ที่คนจะเรียก
อืม
park ทั้งหมดเนี่ยว่าเป็น Forest Park เพราะมันเป็นอ่ามันเป็น
อ๋อ
park ที่เป็น
สุเป็นป่า
ป่าไม้ใช่ครับผม
อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นลักษณะภูมิประเทศก็จะเป็นมีภูเขามีป่าอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะเหมือนแบบ
ถูกต้องครับก็จะเป็นภูเขาอยู่ฮะ
ป่า ค่ะ
ครับผม
อ๋อก็แล้วแล้วรถสามารถเข้าไปได้ไหมคะ
เข้าไปได้ครับก็คือ อ่าเขาก็จะมีที่จอดรถให้ ให้ อ่า
ค่ะ
ตามสถานที่นะฮะแล้วก็
อืม
มันจะเป็นแค่ว่าเราก็จะเดินเข้าไปเพราะมันเป็น free park นะก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเดินเข้าไปเหมือนเราเข้าไปอ่าเดินออกกำลังกายนะฮะหรือว่าเดินผจญภัย
อืม ค่ะ
เพราะบาง park เนี่ยเขาก็จะมีอ่าพวก สถานที่เก่าแก่อย่างเช่นบ้านหินนะฮะ
อ๋อ
หรือไม่อย่างเช่น Pinlock Mansion ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คือ
ค่ะ
จะเป็นอ่ามันจะเป็นอ่าเหมือนปราสาทนะเป็นบ้านเป็นบ้านหลังใหญ่ๆเหมือน
อ๋อ
เหมือนปราสาทเก่าๆที่
ค่ะ
ที่ที่เขาเอามาทำเป็นบ้านแล้วตอนเนี้ยเป็นบ้านเป็นบ้าน ให้เหมือนพิพิธภัณฑ์นะแต่คือถ้าจะเข้าบ้านเนี่ยก็อาจจะต้องเสียเสียค่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
บริการการเข้านิดนึง
อ๋อ
แต่สำหรับ park แล้วเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นกิจกรรม
คนสามารถเดินเข้าไปได้
ค่ะทุกคนสามารถเข้าไปไปไปใช้บริการได้แล้วกิจกรรมเขามีการจัดให้ไหมหรือว่าแต่ละคนอยากจะไปทำอะไรก็เข้าไปทำได้เลย
ส่วนใหญ่ที่ park จะไม่มีกิจกรรมเป็นพิเศษนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะเป็นแต่ละบุคคลอาจจะมีเอาจักรยานไปปั่นหรือไม่อย่างเช่นเอา
อืม
Segway ไป อ่า ไป ไปขี่อะไรเงี้ยฮะก็จะมีแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะคุณคุณคุณบอมพูดถึงอะไรนะ Segway Segway คืออะไรคะสงสัยค่ะ
ใช่ครับ เอ่อก็จะเป็น
ไม่ใช่จักรยาน
เหมือนไอ ที่สองล้อฮะที่เราขึ้นไปยืน
ค่ะ สองล้อ
ยืนยืนแล้วก็ ส่งตัวแล้วมันก็จะไปข้างหน้า
เป็นจักรยานไฟฟ้าหรือเปล่าคะ ไม่ใช่
ก็เป็นเชิงมันไม่เหมือนจักรยานนะมันจะเป็นมันจะเป็น เอ่อเครื่องเครื่องวิ่งสองล้อที่ ที่เรา สามารถขึ้นไปยืนข้างบนแล้วก็บังคับด้วยการทรงตัวแต่คือจะไม่ล้ม
อืม อ๋อ อ๋อค่ะเออที่เราเห็นในภาพยนตร์ก็ก็มีบ่อยๆนั้นใช่ไหมคะที่เป็นสองล้อแล้วก็ยืนแล้วก็จะวิ่งด้วยใช้ไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้า
ใช่ครับ ใช่ก็คือเราก็ใช้อ่า คันอ่าคันเร่งบิดแต่คือเราก็ เราก็จะยืนด้วยการทรงตัวโดยที่
อืม
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยล้มฮะเพราะว่ามันเป็นอ่า
ค่ะ ค่ะ
โค้งที่หนักพอสมควรครับ
<chuckles> ค่ะแล้วแล้ววิ่งด้วยความเร็วสักเท่าไหร่อะคะ
ก็ เร็วสุดนี้มันจะไม่เกินประมาณสิบห้าไมล์ per hour นะฮะก็คือมันก็ไม่เร็วมากแต่ก็คือก็ก็ก็เร็วกว่าคนเดินนะครับ
อ๋อ อืม อืมค่ะ อันนี้เป็นเป็นเอ่อของส่วนตัวที่ทุกคนจะนิยมใช้เพื่อเป็นพาหนะ
ครับผม
ในเมือง
ก็
ด้วยเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ทุกคนจะมีนะฮะเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะฮะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะ อ๋อ
อยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้าพันเหรียญ
อ๋อ
แต่ในตามเอ่อ downtown Portland เนี่ยเขาก็จะมีพวก เอ่อบริการให้เช่านะฮะประมาณอยู่ที่
ให้เช่า
ถ้าสักสองชั่วโมงอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าเหรียญอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็คือใช้ชาร์จด้วยกระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะวิ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะก็คือให้เช่าเหมือนเช่าจักรยานจักรยานมีให้เช่าไหมคะ ที่พอร์ตแลนด์
ก็มีครับ
มีด้วยนะคะ
มีจักรยานให้เช่าให้เช่าปั่นเหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะก็แสดงว่าเจ้า Segway ที่ว่านี้ก็คือมีให้เช่าที่ Forest Park ด้วยเหรอคะ
เอ่อมันเป็น เขาจะให้เช่าในใจกลาง downtown มากกว่าฮะแล้วก็คือเราก็สามารถไป
อืม เอาเข้าไปใน Forest
ไปไหนก็ได้ในใช่ครับก็คือในระยะเวลาที่ที่เราเช่า
อืม อืม
นะฮะ
ค่ะ
แต่คือเขาก็กำหนดไว้ว่าในจุดที่มัน เหมาะสมและปลอดภัยนะฮะ
อืม ค่ะก็ก็คือวิ่งบนท้องถนนแล้วก็ต้องทำตามกฎจราจรเหมือนพาหนะทั่วๆไปอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยจะวิ่งอยู่ sidewalk เท่านั้นฮะจะ
อ๋อ sidewalk เท่านั้น
ไม่อนุญาตให้ลงถนนนะฮะเพราะว่า
อ๋อลงผิวจราจรไม่ได้
ทำความเร็วได้ไม่ถึงได้ไม่ถึงตามที่ต้องการฮะดังนั้นอันตรายครับผม
อืม ค่ะ อ๋อก็จะวิ่งอยู่บนฟุตบาทเท่านั้นนะคะจะไม่เหมือนกับจักรยานนะจักรยานสามารถลงผิวจราจรได้
ใช่ครับ ได้ใช่ครับ
อ๋อค่ะนะคะเอ่อ ในส่วนของ Forest Park เนี่ยค่ะสามารถไปแคมปิ้งได้ใช่ไหมคะ
อ่าแคมปิ้งในที่นี้หมายถึงการพักข้ามคืนหรือ
ไปตั้งเต็นท์ไปอ่าไปพักค้างคืนอะไรเหมือน
อ่าไม่ได้ครับก็คือเขาจะมีเวลาให้เข้าออกนะฮะเป็น
อ้อเหรอคะ อ๋อ
กำหนดเวลาเข้าออกอย่างชัดเจนนะว่าโอเคว่า park จะเปิดประมาณกี่โมง
อืม
คือเขาไม่มีอะไรกั้นนะแต่คือตามกฎที่เราต้องทำตามเวลาไม่อย่างนั้นเขาก็จะมี security ของเขาดูแลอยู่ตลอดเวลาว่า อ่ามีอะไร ตกค้างใน park ไหมเพราะว่าบางที
อืม
ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าการที่เราเข้าไปเราจะไปทำ อะไรไม่ดีไว้บ้างนะฮะอย่างเช่นบางคน
อ๋อ
homeless เข้าไป
อ้อ
อ่าบางทีเขาไปเอ่อนั่งสูบยาหรือว่าไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ยมันก็
ค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างหนึ่งดังนั้นเนี่ยเขาจะกำหนดเวลาเข้าออกอย่างชัดเจนนะ
อืมค่ะ
ครับผมและอีกอย่างหนึ่งใน park เนี่ย จะไม่มี อะไรที่เป็นตัวช่วยอย่างเช่นไฟฟ้าหรืออะไรเลยอะจะมืดมากแล้วตรงนั้นจะเป็นภูเขาครับดังนั้น สามารถเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อไม่มีกระแสไฟฟ้าใน park เลยเหรอคะ
ใช่ครับก็คืออาจจะไม่มีไฟไม่มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ถ้าจะเป็นก็จะเป็นแค่เฉพาะทางเดินที่ที่เขา ทำตัด park เพื่อให้คนออกกำลังกายอะไรเงี้ยใช้ใช้ใช้ฮะ
อ๋อ ค่ะ โอ้เพราะคือนึกภาพไปด้วยนะคะคุณบอมว่าใจกลางเมืองเนี่ยแต่ว่ากลายเป็นป่าแล้วก็เป็นป่าที่แบบค่อนข้างจะเป็นป่าแบบป่าทึบอะนะคะต้นไม้ขึ้นเยอะแยะมากมายแล้วก็เอ่อขึ้นรก
ใช่ครับ
รกชัดเลยแล้วก็ทางเดินก็เป็นแบบทางเดินไม่ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมากนะคะทางเดินแคบๆแล้วพอถึงเวลากลางคืนเนี่ย
ใช่
มืดหมดเลยไม่อันตรายเหรอคะ
ก็คือเพราะว่าหนึ่งเนี่ยต้องต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าพอร์ตแลนด์เนี่ยป่าจะเป็นป่าสนนะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นป่าต้นไม้ใหญ่ที่
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าป่ารกนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
อ่าวิวการมองเนี่ยจะเหมือน ดูโล่งเพราะว่าเราจะเห็นแต่ต้นไม้ใหญ่นะฮะ
อืม อ๋อค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถามว่าอันตรายในที่นี้คืออันตรายกับการที่จะเจอสัตว์ร้ายหรืออะไรเงี้ย
อา
ก็อาจจะยากแต่ถ้าอันตรายแต่ว่า เราอาจจะ เอ่อเดินไปในจุดที่ ที่เรามองไม่เห็นแล้วอาจจะ
อืม
ตกไปในหลุมอะไรเงี้ยก็อาจจะอ่ะอาจจะมีบ้างนะฮะ
ค่ะ อาจจะมีบ้างนะคะค่ะพอพูดถึงเรื่องของสัตว์เห็นเขาบอกว่ามีกิจกรรมการดูนกด้วยไม่ใช่เหรอคะใน
ครับผม
Forest Park
ก็มีครับเพราะจะมีนกจะมีนกหลายประเภทนะฮะ
อืม
ฮะก็คือก็เพราะว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาตินะก็จะมีพวกบรรดานกนะฮะบางทีก็จะมีกวาง
ค่ะ โอ้มีกวางด้วย
นะครับที่
ค่ะ
แต่กวางที่ไม่ใช่กวางเลี้ยงนะฮะก็คือเป็นกวางที่อยู่ในธรรมชาติจริงๆนะครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
แต่คือกวางพวกนี้ก็จะไม่ค่อยสุงสิงกับคนนะดังนั้นเขาจะตื่นคนนิดนึงถ้าถ้าเห็นอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่ใน Forest Park เนี่ยก็จะมี อีก park หนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่า Oregon Zoo นะฮะก็คือสวนสัตว์
ค่ะ
ด้วย
อ๋อ อ๋อมีสวนสัตว์อยู่ใน
ดังนั้นเนี่ย
park นี้ด้วย
อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
ใน Forest Park เนี่ยมันจะใหญ่มากฮะแล้วก็จะเป็นแบ่งย่อยออกไปแต่ถ้าเป็นสวนสัตว์เนี่ยก็จะมีค่าฟรีในการเข้าชม
อืม ค่ะ
นิดหน่อย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะนอกเหนือจากกวางแล้ว แล้วก็นอกเหนือจากนกเนี่ยสัตว์อื่นๆที่ที่ อยู่อาศัยอยู่ใน Forest Park นี่มีอะไรบ้างคะ
ในพอร์ตแลนด์เลยดังๆก็จะมีพวกเอ่อ chipmunk นะฮะก็คือพวกบีเวอร์ครับผม
ชิปมังค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเป็นพวกกระกระรอกตัว เล็กนะฮะที่ที่เราจะเจอทุกที่
ค่ะ ค่ะ
ในในพอร์ตแลนด์ที่มีต้นไม้นะฮะจะเจอทุกที่ฮะ
เออ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวน่ารักน่ารักเป็นกระรอกเล็กๆครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะอันนี้ก็เรียกว่ามี
เพราะว่า
อยู่ทั่วไปเลย
อยู่ทั่วไปเลยฮะเพราะอาหารหลักของเขานี่ก็คือลูกสนนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะนอกเหนือจากกระรอกบีเวอร์แล้วมีอื่นๆอีกไหมคะ ช้างมีไหมหรืออะไร
อ่าน้อยฮะ
มีไหมคะ
ช้าง ไม่มีฮะถ้าจะมีก็อยู่ในสวนสัตว์ครับผม
ค่ะ อ๋อ อย่างอย่างสัตว์ดุร้ายเสือหรืออะไรมีไหมคะเคยมีไหม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีเลย
ไม่มีครับเพราะว่าคือที่นี่จะเป็นป่าที่นี่จะเป็นป่าชื้นนะฮะชื้นชื้นพอสมควรเลยฮะเพราะว่าต้นสนเนี่ยจะเป็นต้นที่ต้นต้นไม้อมน้ำดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
จะเดินเข้าไปในป่าพวกเนี้ยในหน้าไหนก็จะมีความ ความชุ่มชื้นนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นป่าที่ ที่ที่อมน้ำพอสมควรฮะดังนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
สัตว์ดุร้ายพวกเนี้ยก็จะ ไม่นิยมที่จะอยู่ป่าพวกเนี้ยฮะก็จะเป็นพวกกวางพวกนกนะฮะอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ๋อ ค่ะ อืมอ๋อ หมีก็ไม่มีใช่ไหมคะไม่มีประวัติว่ามี
หมีก็ไม่มีครับ
เออค่ะ
ยังยังไม่เจอครับ
ยังไม่เจอนะคะค่ะแสดงว่าในใน
ครับผม
Forest Park นี่ก็ต้องมีน้ำตกด้วยใช่ไหมคะมีไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นลำธารครับ
เป็นลำธาร
น้ำตกก็จะเป็นอีก อีก park หนึ่งที่ขยับออกไปจาก พอร์ตแลนด์หน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยฮะที่ประมาณสามสิบนาทีอะไรเงี้ยฮะก็จะเป็นน้ำตกชื่อดังของ
อืม อ๋อ ค่ะ
ของพอร์ตแลนด์อะไรเงี้ยครับผม
อืม ค่ะฟังดูแล้วร่มรื่นมากๆแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆตรงนี้นี่เขาเขามีการรณรงค์หรือว่ามีการทำยังไงให้คนในพอร์ตแลนด์เนี่ยเห็นถึง ความสำคัญเห็นเดี๋ยวช่วยกันดูแล เนี่ยค่ะป่าไม้ดูแลธรรมชาติให้ยังคงอยู่ เขาต้องทำอะไรไหมคะ
คือที่เนี่ยเขาจะใช้คำว่า คำว่า green นะฮะคือคำว่าสีเขียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลายๆที่ในการ จะทำให้คนรับรู้ว่าโอเค หนึ่งพอร์ตแลนด์เนี่ยเป็นเมือง green ก็คือเป็นเมืองอุดมไปด้วยธรรมชาติ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นรถไฟฟ้านะฮะก็จะอาอาจจะ พิมพ์คำว่า green หรือไม่ก็
ค่ะ
go green หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือทุกคนก็จะเห็นแล้วก็จะ
อ๋อ
รับรู้ว่าโอเค อ่าเมืองนี้เป็นเมืองธรรมชาติ
อืม
ดังนั้นเนี่ย จะไม่ค่อยเห็นคนตัดต้นไม้นะฮะจะเห็นแต่คนปลูกส่วนใหญ่นะฮะแล้วตามบ้านช่องบ้านเรือนเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนนิยมปลูกต้นไม้ นะครับนิยมพอสมควรเลยมันเหมือนปลูก
อืม
เพราะความชอบของส่วนบุคคลด้วยฮะแต่คือส่วนภาพลักษณ์ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนชอบเหมือนกันคือชอบปลูก
ค่ะ
นะครับ
ปลูกต้นไม้
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นอะไรที่สื่อได้ว่าทุกคนเนี่ยเขาก็จะ มีมุมมองในทางเดียวกันอย่างชัดเจนนะฮะ
อืม
ว่าการดูแล สภาพพยากรณ์ธรรมชาติเนี่ยก็ยังคงอยู่และอีกอย่าง City ของอ่า City of Portland เนี่ยฮะเราก็จะมีการ
ค่ะ
ปลูกต้นไม้อยู่เรื่อยๆนะฮะเวลาเราเวลาเขาพัฒนาพื้นที่ตรงไหนให้เป็นพื้นที่ที่
อืม ค่ะ
อัปเกรดขึ้น
อืม
สิ่งหนึ่งสิ่งที่เขาไม่เคยลืมคือการเอาต้นไม้มาลง นะครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ย การจะมีการปลูกต้นไม้อยู่ตลอดเวลา
อืมค่ะ
แล้ว แล้วที่เนี่ยป่าสนจะเยอะดังนั้นเนี่ยในแต่ละปีช่วงช่วงเทศกาลปีอย่างเช่นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เขาก็จะมี ตัดต้นสนเล็กๆนะฮะเพื่อมาจำหน่ายในการนำไปแต่งบ้าน
อืม อืม อืมค่ะ
ในเทศกาลคริสต์มาสหรืออะไรเงี้ยฮะก็
อ๋อ ก็แสดงว่าเป็นแหล่ง
ก็จะเป็นประมาณนั้น
เป็นแหล่งที่เอ่อต้องบอกว่าผลิตต้นคริสต์มาสส่งไปจำหน่ายในรัฐอื่นๆทั่วประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ก็หลายที่ครับ
จากที่นี่เออค่ะ
ใช่ครับผม จากที่นี่ก็ก็ส่งออกเยอะเหมือนกันนะฮะ
เออค่ะ
ในแต่ละปีเนี่ยต้นต้นเอ่อต้นสนเนี่ยนะฮะก็จะจำหน่ายเยอะมาก
อืม
นะครับ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะใช้ต้นต้นจริงไม่ได้ใช้พลาสติกนะ <laughs> ไม่ได้ใช้พลาสติก
ต้นจริงฮะ เพราะว่าต้นจริงมีมูลค่าที่ต่ำกว่าและก็ ย่อยย่อยสลายได้นะฮะ
อืม ค่ะ
แต่บางบ้านก็คือซื้อต้น decoration พลาสติกนะฮะแต่ก็คือเขาก็เก็บไว้ใช้ได้ทุกๆปีแต่ราคา
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับคุณภาพนะฮะแต่ก็คือค่อนข้างสูง
อืม
นิดหนึ่งครับผม
อืมแล้วก็เป็นที่ไม่ไม่ค่อยนิยมด้วยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ค่อยครับส่วนใหญ่คนก็จะ
อืม
บางเพราะว่าบางบางบ้านเนี่ยเขาจะไม่ได้จัดเทศกาลทุกปีนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาซื้อต้นจริงอ่ะเขาสามารถที่จะย่อยสลายได้ปีต่อปี
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ แม้ว่าความเจริญจะจะเพิ่มขึ้นมากมายก็ตามแต่ตามถนนหนทางในพอร์ตแลนด์เนี่ยใน downtown เนี่ย ข้างทางยังมีต้นไม้อยู่ไหมคะเป็นเป็นสัญลักษณ์เลยไหมหรือว่ายังไงค่ะ
มีครับ มีชัดเจนนะฮะก็จะเป็น ต้นไม้สลับตึกฮะต้องพูดอย่างนั้นได้เลย
อ๋อต้นไม้สลับตึกเลยแล้วแล้วต้นขนาดใหญ่ไหมคะ
ก็ถ้าอย่างเช่นถ้าถ้าคิดภาพตามนะฮะอย่างเช่น ใน downtown พอร์ตแลนด์เนี่ย
ค่ะ
มันจะเหมือนใยแมงมุมนะก็จะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม
อืม
นะฮะ คั่นด้วยสี่แยกนะครับ
ค่ะ
ในหนึ่งบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ยอาจจะเป็นตึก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 เต็มไปหมด แล้วถ้าปีกบล็อกหนึ่งอาจจะเป็นสวนสาธารณะที่เป็นต้นไม้ใหญ่
อืม
นะฮะแล้วถัดไปบล็อกหนึ่งก็อาจจะเป็นตึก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 เหมือนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะต้องมีต้นไม้สลับ
ดังนั้นเนี่ย มันก็จะอยู่ใน ใน ในใจกลางเมืองที่ที่ยังมีสวนสาธารณะที่เป็นต้นไม้ใหญ่ หลายๆสวน นะฮะ
อืม
ในตัวในตัว downtown
ค่ะ
ครับผม
นะคะก็ฟังแล้วนั้นว่าก็ได้แง่คิดในส่วนของแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางความเจริญหรือความทันสมัยก็ตามแต่ว่าสามารถที่จะมีต้นไม้มีความอุดมสมบูรณ์ควบคู่กันไปด้วย ได้ตลอดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวเอ่อหนาวกว่านี้อีกสักหน่อยรู้สึกว่าที่นี่เมืองจะเป็นสีแดงอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใกล้แล้วฮะเริ่มแล้วฮะ
วิวใบใบไม้นี่เปลี่ยนสีกลายเป็นสีแดงกันเกือบทั้งเมืองเลยขนาดนั้นเลยนะคะ
เริ่มเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ
เริ่มเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะโอ้สวยงามมากแน่ๆเลย
ครับผม เริ่ม ฮะเพราะว่า เพราะว่าเป็นฤดู fall ครับใบไม้ก็จะเริ่มร่วงแล้วฮะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้
อ๋อค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวคงต้องรบกวนคุณบอมมาช่วยเล่าแล้วก็บรรยายภาพให้เห็นกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าสวยงามยังไงนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็ เป็นเรื่องราวของคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปในค่ำคืนนี้ค่ะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป